นะครับ สั่ง ของมานะครับ กล่อง มีรอยนะครับนี่นะครับ กล่องมีรอยนะครับ กล่องมีรอยแล้วก็ บุบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด้านในจะ เป็นอย่างไรนะครับ ด้านในจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับ ด้านในจะพังหรือเปล่านะครับ มาดูกัน ก็ มีรอยบุบนิดนึงนะครับ รอยบุบนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มีรอยบุบนิดนึงแต่ ด้านหน้า นี่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ด้านหน้าไม่เป็นไร นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ